เฮ้ยเลือดเต็ม เฮ้ยไม่ตายไม่ได้เจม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 เจมไม่ตันเลยคุยเอ้ยมันจะตายอยู่แล้ว
มันตายอยู่
โอ้โหปอมไอ้เจม โอ้ เจม โอ้เจมไม่ตาย
สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วครับผมกับ Bacon Jameco Channel ตอนนี้หายหน้าหายตาไปนานเนื่องจากว่ากลับไปทำธุระที่บ้านกลับมาก็มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์เลยตอนนี้ meta อินเดียกำลังระบาดถ้าใครสงสัยหรืองงว่า meta อินเดียคืออะไรไปดูช่อง Remix Channel กันได้นะผม meta นี้คือแบบมาจริงแล้วแบบมาแบบสุดๆอ่ะวันนี้เจมก็จะมาเล่นให้ดูนะตามรอยรีมิกหน่อยตัวที่เจมจะเล่นก็คือ Marja sup ปกติเขาจะเล่นแท้งแบบว่าป่วนประสาททำซีซีอะไรเราเปลี่ยนเรา damage ล้วนนะผมไม่มีคำว่า support ให้เพื่อนนะเราใส่เดียวก็วันนี้ก็เล่นกับพี่ Nontakan นะจนเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่นนท์จะเป็นไงเจมว่าร้องพี่นนท์ถึงก็ต้องร้องอ่ะเจอ meta อินเดียเข้าไปตอนนี้กำลังแบบย่อนะก่อนไปชมกันฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องเจมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำต่อไปไปแล้วไปชมกันเลยครับผมให้มันมาดิเถอะตอนนี้คือ Marja นี่ตอนนี้เก่งมาก
นี่แหละตอนแรกมันก็ดีอย่างนี้แหละแต่แพ้เรื่อยๆกัน
ไม่มี
เรียบร้อยเดี๋ยวเงียบใช่ปะ
no no
อ๋อเอีย
ทั้งวันคืออยู่อย่างเงี้ยยัดอีก
ไอพี่กรณ์ได้ไงไม่เคยเห็นพี่ชนะเลยขึ้นกรได้ไงวะกูขึ้นมาหลายรอบแล้วไอ้ไฟคอนน่ะ
มา อุ้ยมาจ้าเฮ้ยมาดิ
ใช้พังยศมา
เอามาดิ เอามาดิแตกเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยมันเก่งว่ะ
มาจ้ายังเก่งตอนนี้พี่โหดเกิน
เฮ้ยมันเก่งแต่ว่าตัวนั้นน่ะ
ต้องให้ผมไปช่วยเหรอพี่ต้อง
เฮ้ยมันมีสแต็กได้ไงวะมันทำไม่เหรอ
มา ใช่ใช่ใช่
มีสแต็กด้วย
คือถ้าเราเวฟหรือ
แต็ก
skill โดนนะมันจะแรงมากพี่
เหรอ
ใช่เนี่ยบ้าสแต็ก
เออ
อะไรพี่เดี๋ยวผม
มีศัตรูเลยกูว่าทำไมคนเอามาเล่นเยอะแท้ตัวนั้นน่ะ
ใช่แผ่นนี้คือมาจ้าเก่งจัด
แต่ว่าอุ้ยแรงนี้อุ้ย
พี่มาดูดกลางก่อนพี่มากลางก่อน ไม่ต้องให้กลางเร็วพี่
กูมาไม่ต้องให้กลางใครกลางของเรา
เลยเฮ้ยกลางทางบ้าน เอาให้หมดเอาให้หมดสวยสวย
เนี่ย เออเนี่ยไหมกลางเป็นของกูแต่ต่อจบบน
มี tag team ปะเนี่ยพี่มี tag team ปะเนี่ย
อะไรนะ
โอ้พี่ไม่ tag team อ่ะโอ้ผมเสียใจเนี่ย
อะไรนะอ๋อแท็กทีมกู ไม่มี
tag team tag team
กูไม่มี
โอ้พี่ทำไมเป็นอย่างนั้นนะเนี่ย
มีกูมีแต่เนี้ยกูมีแต่หัวควยไม่รู้เนี่ยเป็นชูมือ้อะ
โอ พี่โอ้
แท็กทีมไหนวะ
ไปพี่ลุยลุยลุยกลางพี่มากลางก่อนดูดกลางก่อน
เอากลางเอากลางเดินบิดเลยเนี่ยไม่บอกกูเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยพี่มันจะตายมันจะตายผมเว็บแรกตัดพี่อยู่นี่พี่
ไหนใครจะตายใครจะตายโค้ดบอกดิ
น่า พอเหลือแต่ขาแล้วพี่เหลือแต่ขา
ไหนไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ กูวิ่งตามอยู่เนี่ยวิ่งตามอยู่เนี่ย เอาดิเจมโค
เอาดิ
เจมไปดิมันตายแล้ววีมันตายไปแล้วเจม้
ใส่เลยพี่ โอ พี่มันจะตายแล้วพี่มันจะตายมันจะตายหมดพี่ใส่เลยใส่เลยพี่ใส่
เจมวีมันตายมาแล้วเร็ว โอ้มันจะตายหมดแล้วเจม
สุดพี่ใส่สุด เดี๋ยวผมใส่สุด
มันจะตายแล้วมังกรไปมังกรไป
เออ ใส่สุดพี่
มันจะตายแล้วเนี่ย
มันต้องอย่างนั้นมันอย่างนั้นอยู่แล้วพี่ใส่สุดพี่
เอาได้แล้วหรอ ไหววะ เฮ้ยมันเก่งอย่างนี้วะ
เดี๋ยวดูนะพี่ผมจะเป็นที่หนึ่งในไตลา ไตลาเนี่ยมีผมเก่งเพียงคนเดียวทำไมผมไม่เวลสี่อ่ะได้เราได้มังกรไม่เหรอวะพี่
ดูกูยิงดิกูยิงโคตรเร็วอ่ะ
โอ้ทำไมผมไม่สี่อ่ะ
ดูยิงดิตูมตูมตูม
สวยสวยผมสี่แล้วพี่ชนะแล้วคือถ้าผมเวลสี่คือชนะแล้ว
เฮ้ยกูไม่ได้แล้วเฮีย
meta นี้
ก็เว็บคือชนะแล้วป่ะ
ของจริงจริง จริงชนะแล้ว
สบายงั้นกูยืนในป้อมเลยชนะแล้ว
ฟาร์มอยู่ผมฟาร์มแทง carry อยู่สวยสวย สวยเฮ้ยข้างล่างได้นะพี่ตายเลยตายจริงพี่
โอ้โหลังไหนไหนเอาไว้ได้มีอยู่
นี่ หน้าผมพี่หน้าผม พี่ได้เนี่ยพี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เจมส์คนละทางเลย
ด้วย จะตายหมดแล้วพี่ข้างล่างอ่ะเลือดไหลเลยพี่เลือดไหลเลยเลือดไหลจริง นี่อ่ะเลือดไหล
เอ้ ยเก่งว่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยมาจ้ามันปกติ
แล้วมันเก่งเนี่ยวะ
ulti แล้วพอถ้ามันปล่อยคลื่นอ่ะมันจะหยุดชะงักอันนี้มันไม่ชะงักแล้วพี่ยังเก่งแล้วก็ cooldown ไวสัตว์ผมไม่อยากจะโม้หรอกเดี๋ยวหาว่าคุย
อ๋อใช่ป่ะ ตัวหน้านะ เนี่ยเมตาอินเดียเนี่ยโคตรเก่งอ่ะ
meta อินเดียตอนนี้ เก่งจัดพี่ meta อินเดียตอนนี้เก่งจัด
วิ่งหมดอายุอ่ะดูสิ
โอ้โหเว็บโคตรแรงอ่ะ
แป๊บนึงนะ เฮ้ยไอตีมาอย่างวะไอตีไม่มาอีกเลยไอตี
ยังพี่
ดูซับหน่อยเร็ว ไอ้ด้ามันพูดอะไรวะกูไม่ได้ยินเลยไอ้ด้าเปิดไมค์ดิ
เพิ่มพลังเวทแล้วความไวคือความไวสวย support เขาเล่นอย่างนี้นะ meta อินเดียทุกคนดูนะผม support เขาเล่นอย่างนี้นะ
ไหนไหนกูมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮีย ไหวกันปะเนี่ย
ไอ้เจมส์ไม่ได้มันจะตายแล้วไอ้เจมส์
มึงไหวปะเนี่ย
มันจะตายแล้ว
ไม่ตายไม่ตายพี่ meta อินเดียพี่เอาไปดิ ผมยังไหวผมไหวอยู่พี่ผมไหวอยู่
มันจะตายแล้วดูดิมันตายหมดแล้วเนี่ยตายหมดแล้วเนี่ย
พี่เอาไปดิพี่ผมอยู่
เฮ้ยมีหน้ามีหน้ามีหน้า ทำไมวะสโลว์เจมส์เร็วเจมส์สโลว์ดิ
slow แล้วพี่ดูดิโอ้โห
ไม่สโลว์เลยเจมส์สโลว์มันจะตายแล้วสโลว์
slow แล้ว slow แล้วพี่ slow แบบ slow life เลยอ่ะ
ไอ้เจมส์ไม่สโลว์วะ
โอ้โหพี่
เมื่อกี้มันจะตายอยู่แล้ว
slow ไปแล้วพี่โอ้โหไม่ช่วยเลย
มึงสตันไม่ได้มันจะตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ตายเมื่อกี้ตายแล้วตายแล้ว
ก็ต้องสตันแล
ผมแร้งจัดเลยว่ะพี่กะ
วเมื่อกี้ ยิงตายมันเลย ที่กูยิงตายมันแล้วเมื่อกี้เนี่ยกูไปยิงมังกรเนี่ยกูเอาเฮ้ยกูโดนโดนโดน
นี่ไง โอ้ ผมเวกมาที่ 20,000 กว่าพี่หลังจบสุดอ่ะนี่ เก่งจัดเลยพี่
ไหนใครเก่งวะไอ้กิ๊กซี่เอ้ยไอ้เจมส์ไอ้เจมส์
ผม ว่าผมไปอยู่ผมไปอยู่ผมไปอยู่
ไอ้เจมส์
ผมไปพี่ไม่มีใครทำอะไรพี่ได้
เหี้ยเกือบตายเลย
ไม่มีใครทำอะไรพี่ได้
พอถอนแม่งกวนตีนน่ะมันยืนวาร์ปใส่กูเมื่อกี้กูเกือบตายอะไอ้เจมส์มาอีกแล้วไอ้เจมส์
โอ้โหไม่ได้คิวยัดแหม
ตีกู
ครับพี่ดูเอาเองละกันผมเว้ยเอ้ยพี่ผมโดนพี่
ไอ้เจมส์
ผมโดนอยู่พี่
ไอ้เจมทำอะไรอ่ะไอ้เจม
พี่ผมโดนอยู่พี่
อ๋อโดนอยู่โอเค
โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
อย่าให้โดนดิอย่าโดนก
โอู้ยท้ายผมเลยพี่
ตายเลยเมื่อกี้เนี่ยหัวแหว่งเลย
หัวแหวกเลยอ่ะมาดิพี่
เออหัวแหว่งเลยเนี่ย
มีใครทำอะไรผมได้ที่ไหนอะพี่ก็รู้ผมเก่งขนาดไหน
หัวแหว่งเลย
ไม่แหว่งไม่แหว่งแค่เวิร์กนิดเดียวไม่ถึงกับตายพี่
ไอ้เจมมาแล้วมาบนแล้ว
เฮ้ยพี่กลางกลางกลางโคตรดูเดือดพี่กลางโคตรดูเดือด
เอากลางเอามา
เดือดจริงแพนด้าโดดฟิกว่าวพี่
ไอ้เจมบอกเลยเจมเอาดิเจม
บวกอยู่บวกอยู่
เจมเอาดิ
บวกอยู่พี่บวกอยู่
เจมเอาดิ
ดูดิผมยังไม่ถอยเลยพี่เอาพี่สู้ได้สู้ได้สู้ได้
ตี้กิกตี้เจมเอาดิเจมเอาดิโอ
ผมยืนใน้ขาไม่พี่อยู่
เจมไม่เอาวะเจมสตันหน่อยดิ
พี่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 
เจมสตันดิ
ตันแล้วตันแล้วพี่ผมปล่อ้ยงูเขียวผมปล่อยงูเขียวฉกขามันอยู่พี่
เจมสตันดิมันจะตายแล้วเนี่ยมันโอ ยมันจะตายแล้วเจม โอ้มันจะตายอยู่แล้วไอ้เจม
โอ้ยข้างบนพี่ข้างบนดูดิ
ที่บนแตกเลยเจม
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเราพี่
บนแตกเลย
ไม่แตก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 พี่ไม่แตก
ดูดิ เลสไอ้เจมเลสไอ้เจมไอ้เจมเลสไอ้เจม
แป๊บแป๊บพี่ผมเซ็ตของอยู่ว่าไงว่าไงพี่บวกบวกบวก
เจมเลสเป็นกล้องไม่ทันแล้วเจมมันทำไม่ได้โอ้หมดเลย
โอ้พี่เอาก่อนเลยพี่ ไหวไหวเลยพี่ไหวไหวเลยไหวไหวเลย
ก่อนเล็กกันดิ ที่ไปมวยเจมไปสตันหน่อยเร็ว
เอาดิพี่เอาดิ
ไอ้เจมเนี่ยไม่ตายเจมเจ็บจัดเลย
พี่มาดิมาดิมาดิ นี่อ่ะเข้าที่หน้า
จะเข้าไปแล้วเจมอ่ะมันมีอันตี้มันมีอันตี้เอาเฮียด่ากู เฮีย
<laughs> ไหวพี่ไหวไหวเลยไหวไหวเลยพี่
เจมสแต็กกูทำไมนะ
ไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งมือมัน
มึงเท่าไหร่ มึง นี้
ก็มือพี่ลั่นไปเองขอโทษทีพี่มือมันลั่นลั่นพี่
โอ้ยี่สิบเอไม่ทันแล้วเนี่ย
ไม่ผมต้องเลี้ยง stack เห็นป่ะผมเหมือนยูเละผมเหมือนไอ้นี่โมเลนไงผมต้องเลี้ยง stack เนี่ยพี่ไม่เข้าใจกันนี่เนี่ย stack จะหมดเห็นป่ะ
เล่นแล้วมีแตก
เวฟ
ไหนแตกมึงหายเลยเหรอ
หายดิเนี่ยเห็นป่ะหลอดแดงๆอ่ะพี่
อ๋อแดงๆนะอ๋อ
ไม่ดูอีกแล้วพี่ไม่ดูแพทใหม่แล้วไม่อัปเดต patch แล้วพี่เนี่ยอยู่ patch ไหนเนี่ยกลางพี่
ยังอยู่แผ่นวีล่าป่าอยู่เลย
เชื่อผม วีล่าป่า ไหนวะ เวฟทีละพันแล้วพี่เวฟทีละพันแล้วเวฟทีละไส้ติ่ง
ไหนวะเลือด
บอกเลยตอนเนี้ย
ที่เราพันเลยเหรอวะมันเก่งเลยนะ
ใช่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 เวฟทีไส้ติ่ง
มาโค้ดโอ้ อัพ skill ผิดเลยเจม
ฮะ
อัพ skill ผิดเลยเนี่ยโอ้
อัพ skill ผิด
อัพ skill ผิดเลยอ่ะทำไงดีวะเนี่ย ไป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 เวลายุทธ
เฮ้ยพี่
เอ้ยมาไปตีได้เจมแดงนี่
มีคนขโมยบูพี่ไปอ่ะพี่พี่ตรงกลางตรงกลางตรงกลางได้พี่
ตีได้เนี่ยมันจะตายแล้วตรงกลางให้เจม stun นี่
slow แล้วพี่ slow แล้วดูดิมันเดินไม่ออกเลยขาพิการเลยพี่
เออ เจม stun เลยโอ้โหเกือบตายเลยอ่ะ
พี่ดูเพื่อนหน่อยดูหมอทอดหน่อยพี่ดูหมอทอดหน่อย
โอ้หมดไปหมดไป เจมมันจะตายแล้วเอ้ยเจ็บจัดเลย
เออผมรู้แล้วพี่ผมรู้แล้วพี่
แดงเลือดเต็มเลยเอ้ยเฮ้ยเลือดเต็ม
เนี่ย
เฮ้ยไม่ตายไม่ได้เจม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 
เออรู้พี่
เจมตายไปแล้วดูดิ
เอ อมันเหลือเราสองคนพี่เหลือเราแค่สองเหลือเราแค่สอง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เจมตันดิเจมดู
สตาร์ทอะไรวะพี่
ตันดิเร็วเจม ตัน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 ดิเจมโอ้เจมไม่ตันเลยคุยเอ้ยมันจะตายอยู่แล้ว
นี่ผมโลอยู่ มันตายอยู่แล้วพี่ผมโอ้มาจ้าอินเดียเฮ้ยพี่
โอ้โหปอมตีก็ตายเอาตายปะ อ๋อตายวะ
tag team หน่อยพี่ tag team หน่อย
ตายได้ไงวะ
ครับพี่ก็รู้ว่าผมเก่งขนาดไหน meta เนี่ยผมฝึกมา 700กว่าเกมไม่แพ้เลยพี่คิดว่าไงอ่ะ
เจมตายได้ไงวะ เก่งเกินไอ้ยังไงกูชนะเนี่ยสบายแล้วตัวอะไรป่าอะไรแต่ตาหน้าต้องไอ้นี่แล้ววีล่า
ชนะอยู่แล้วโอ้ยตั้งแต่ อยู่กับผมก็ชนะแล้วพี่ไอ้ผมออกตัดเลือดป่ะพี่ผมออกตัดเลือด
ตอนแรกว่าวีล่าป่าแล้วว่ะ
ออกตัดเลือดแล้วนะผม damage ล้วนเลยละกัน
ไอ้เจมโดนอีกแล้วกูโดนเนี่ยเฮ้ยเร็ว
โดนอะไรไม่โดนผมอยู่ไม่มีใครกล้าทำอะไรพี่หรอกเอาแม่งดิ
ลบ กูจะตายแล้วเร็วกูจะตาย
พี่ยังไม่โดนเลยพี่บอกพี่จะตายเอาดิเอาดิพี่เพื่อนใส่แล้วพี่
เจมกูตายแล้วมันเห็นกูเอาเพื่อนโดน เฮ้ยมันตายแล้วเจม
เออผมใส่อยู่
เจมไม่ตายได้ไงวะเอาตายเจมเอาตายสตันดิ
ใส่อยู่พี่
เจมมีตันเหรอ เจมจะตายแล้วโอ้โหที่มึงแรงจังวะ
สบายสบายพี่ meta อินเดียกำลังเดือดตอนเนี้ยมาจ้าไปไหนก็ได้พี่
โอ้โห มาจ้ามันเก่งเกินหน้าอะไรวะ
meta อินเดียกำลังเกิดเลย patch เนี้ย
เก่งเกินนี่เฮ้ย มา
ตอนนี้น่าผมน่าดึงเพื่อนทุกคนละ โหดจัด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันจะตายแล้วไอ้เจมดูดิ เจมไปไหนวะเจม
อยู่ผมดันไว้บนมาให้เนี่ยพี่มาเล่นบนต่อพี่
เจมไม่ตายแล้วเจม
ไหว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 ผมอยู่ไม่มีใครทำอะไรพี่ได้ผมอยู่ไหวอยู่ใกล้ๆเลยพี่บอกได้
เอ้ยเจมมาแล้วเจมไอ้เจมเร็วกูตายเจม
ตายไม่ตายโอ้ยเลือดพี่ยังไม่ลดเลยพี่บอกพี่จะตายพี่ไหววะเนี่ย
โอ้ ไอ้ด้าเหี้ย กูจะตายแล้วเมื่อกี้มึงไม่มากูกลัว
จะตายแล้วนะยังไม่โดนเลยนะพี่จะตายแล้วนะ
เนี่ยกูจะตายแล้วเนี่ยเจมเอากูตายแล้ว
เรากำลังแปะไอ้นี่อยู่ meta อินเดียกำลังทำงานอยู่พี่ผมกำลัง
เอาเหี้ยเลือดเต็มเลย
ไอ้นี่อยู่ผมตีป้อมทีละ400-300อะพี่โคตรแรงอะ
โอ้ดีดีดีตายแล้วดิไอ้เจมกูตาย
เฮ้ย
กูตายมึงฆ่าได้นะไอ้ด้าเอาได้นะ
แล้วพี่ไปทำอะไรมาน่ะพี่โอ้โหตายคู่
ไอ้ด้าอ่ะอ๋อ ตายเลย
พี่ไปทำอะไรมาน่ะ พี่
ก็ทำอะไรวะไอ้ด้ามึงตายได้ไงเนี่ย
ทำอะไรทำไมตายคู่อ่ะ
ป้าโตเอ้ยไอ้ด้า เมื่อกี้มันอันตีแล้วด้วยโอ้มึงทำอะไรวะ
พี่ผม
งงเลยเนี่ยไอ้กวางบอกมันสิ
กำลังอัพอยู่พี่มาดี1-1ป่ะพี่
เหี้ยอะไรเนี่ยงงเลย
เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูดิพี่ผมโชว์ให้ดู
เหี้ยอะไรของมันวะ ไอ้ด้า ด้าตกใจ ไอ้เดี๋ยวไปตีด้าเดี๋ยวไปตีด้า แตกเลยเจมกูตายเลย เออ เฮ้ยเก่งเกินใครวะ ล็อตเลยวะ อุ้ย
โอ้ไม่ตายเวทไม่โดน
จ้า
โอ
ตาย้เลยเจมตู้กู
โดนลุมมาดิพี่เมื่อกี้มัน45-1มั้งดีนะผมหายใจทันไม่งั้นผมไม่ตายหรอก เราออกเท้าผิดนะต้องออกรองเท้ากันเวท
ด้าแทงดังสิ
ถ้าเป็นรองเท้ากันเวทเราจะสบายอ้าวอันตีใส่มังกรเล็ก
มานานยังมาตอน 2 ทุ่มครับวันนี้เป๊ะๆเลยวันนี้ 2 ทุ่มเป๊ะ
พี่แพนด้าตีใส่มังกรเล็กมานะพี่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันตีไปแล้วไง
ฮะอะไรนะพี่
ใครพลาดไปจ้าดอกจันไปแปดได้เลยครับ
ดอกจัน 888
กด support เดือนละ99 บาทเท่านั้นเองนะอย่าลืมครบ 3 เดือนแจกเสื้อด้วยครับเฮ้ย
รวยผมรวยพี่ผมคือซับที่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์
7 เดือนแจกเสื้อ 3เดือนแจกถุงผ้านะรู้ป่ะ
ใต้อินเดีย ตอนนี้ผม1-1 กับใครก็สบายพี่นี่ผมอยู่ล่างผมอยู่ล่างพี่
เอาดิเจมเจมไม่ไหนเอากูตายอีกแล้วเนี่ยเจมกูจะตายอีกแล้วเนี่ย
ต้องทำ wave พี่ทีมเราต้องทำ
เอา
wave เราไล่ฆ่าอย่างเดียวเลยพี่ พี่
ไอ้เหี้ย เจมไปไหนวะ
ผมอยู่กลางผมอยู่กลาง ข้างๆพี่เลยผมอยู่ข้างๆพี่เลย
ไหนวะ
พี่นี่ไงเห็นป่ะตรงบูมันน่ะ
ไหนวะ
เดี๋ยวมาดิมาดิ
ไหนวะ
นี่ไง
โอ้โห ไอ้เจมนี่เจมนี่ตันหน่อยเร็วเนี่ยโดนกูตันแล้วเนี่ย
นี่ไงผมใส่อยู่
โอ้ แดก
ข้างๆพี่เลยเนี่ย พี่ผมอยากได้เลสว่ะ
มึงเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยมึงไปไหนมา
พี่ให้มันเคลียร์มังกรกลางเราพี่แพ้แล้วปล่อยมันเคลียร์มังกรกลางแพ้แล้ว
แพ้แล้ววะไอ้เหี้ย เอาดิเจมจะไปตันแล้วสู้เนี่ยมึงไม่สตันวะเห็นไหมถ้ามึงสตันนะมันได้นี่แล้วเนี่ย
พี่ยิงป้อมมันพี่ยิงป้อมมัน ช่วยอยู่ช่วยอยู่
แตกแล้วข้างบนนายเจมมาเร็ว
เอาดิเอาดิเอาดิ
เจมเล่นบนเนี่ยเร็วกูจะฆ่ามีหน้าเร็วกูจะฆ่ามีหน้ากูต้องได้ฆ่ามีหน้านะ
เอาเลยพี่ใส่มันดีเนี่ย
ต้องได้ฆ่ามีหน้า ไอ้เจมมันมาแล้ว ไอ้เจมแตกไอ้เจม
โอ
เจมทิ้งก้
ยูพี่ไหวไหวพี่ไหว
ไอ้เจมทิ้งกู
พี่ไหวไหว
ไอ้เจมทิ้งกู
ไหวพี่ไหว
ไอ้เจมทิ้งกู
เพื่อนมาช่วยแล้วพี่ไหวพี่ไหวเออไหว
ไอ้เจมทิ้งกูไอ้เจมทิ้งกูทำไมอ่ะทิ้งกูทำไมอ่ะทิ้งกูทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ทิ้งพี่
กูรอก่อนกูรอมันมา
พี่อะทิ้งผมเมื่อกี้
ที่แรกมึงกูรอมันมากูรู้อยู่แล้วเมื่อกี้เนี้ย
โอ้โหพี่บอกพี่ล่อมันมาเฮ้ย
เขาเรียกว่าล่อเสือออกจากถ้ำเมื่อกี้เนี้ยมึงเห็นไหม
พี่ พา no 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 พี่พาผมตาย
กูไม่ได้พามึงตาย
อ๋อพี่พาผมตายพี่โอ้โห
บอกแล้ว เมื่อกี้มึงไม่มากับกูตั้งแต่แรกเลยไหมเนี่ยกูตายดวงเลยมาตอนที่มึงไม่มากับกูอะกูตาย เฮ้ยใครทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 โหมเก่งเกิน ไอ้เจมไม่ไหนอีกแล้วเนี่ย
ผมอยู่ข้างพี่เลยผมจะไปไหนวะพี่ ผมถามจริงอะพาเนี่ยผมอยู่กับพี่ตลอดเวลาเลยนะอะ
ไอ้เจมมาแทงมังกรดิ
โอ้โหพี่ตีคนเดียว 3 ทีมันก็ตายแล้วมังกรอ่ะพี่โอ้โห
รถกู เร็ว กูตีไม่ตายกูเหนื่อยกระสุนเปลืองกระสุนเนี่ย
เหมือนกับผมด้วยพี่ทำเวฟพี่
เกมเร็วว่าตีกลางแล้วเนี่ยลมกู ดูดิไอ้เจ
มาเล่นล่างพี่ผมทำเวล่างให้แล้วพี่
ม ไอ้เจมลมโอ้ไอ้เจมกูโดนแล้วเนี่ยเจมกูตายแล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
กูตายแล้วเนี่ย อ้าวเชี่ยตายเลย
พี่เอามาหน่อยพี่
รอดูเจมส์ครอบเพนออฟ 5 ล้าน
ตายไปเลย ไอ้เจมกูตายแล้วไอ้เจมตันดิเร็ว
พี่ไหวไหวไหว
เจมตายแล้วเร็วพี่ตายกูตายแล้วไอ้เจมดูกูตายเลย กูตายเจมโอ้เจม โอ้เจมไม่สตันให้กูเลย
โอ้ยพี่อะไรผมไข่ไม่สตันเลยพี่ผมตันจนมือผมหลุดแล้วเมื่อกี้ผมยืนอยู่เคียงข้างพี่เลยผมโดนลุม 3 ตัว
มึงไปทำอะไรเลยกูตายเนี่ยไอ้เจมโอ
ไม่ตายดิผมแก้แค้นให้แล้วกันโอเคป่ะผมแก้แค้นให้พี่จับตา
้ ไหนมึงแก้แค้นอะไรมึงทำอะไรมันโดนนกเอี้ยงฆ่าแล้ว
โอ้โหไม่ถึงโอ้ไอ้เหี้ยเกมกะ
ไม่ทันนี้ ไกลเกินเนี่ยโอ้โหมึงเอาสามป้อมเลยนะ
สามป้อมสามป้อมสบายสบาย
ตายเลยเมื่อกี้มีตายสองตัวเลย
นิดเดียวนิดหน่อยนะนิดน้อยนิดน้อยพี่โอเคป่ะนิดน้อยนิดน้อย
ตายสองตัวเลยวัยรุ่นกู มีใต้อินเดีย
ได้อินเดีย
ทำกูตายสองตัวเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อย ชิ้นสุดท้ายออกอะไรวะ
เมตาอินเดียทำกูแตกสองรอบแล้วนะ
ไม่ต้องเนิร์ฟ
เอ้ยเดี๋ยวไป ตี dark ตี dark ตายเลย
มาดิพี่เพื่อนใส่ dark ตาเปิดแล้วเนี่ย
ตี dark เลยเจมเร็วแทงกูไปตีให้แล้วเนี่ย เฮ้ยมันตีเลย เฮ้ยบวกแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่จะตายหมดแล้วพี่จริงจัง
เจมไปดิเร็วตายเนี่ย
ผมใส่อยู่เนี่ยพี่
โอ้มันจะตายแล้วเจมเร็วเจมมันจะตายแล้วเนี่ยตายแล้ว
ผมอยู่แล้วพี่
ไอ้เจมเร็วเจมไปวิ่งไปดิ
ผมใส่อยู่ผมใส่อยู่ใส่แบบไม่มีถอยอ่ะพี่ผมใส่แบบไม่มีถอยอ่ะ
เจมมาเนี่ย
no ถอยอ่ะ no ถอยอ่ะเจมโค
อู้
no ถอยอ่ะฉายาผมตอนนี้นะที่ผมไปอยู่อินเดียมาคือเจมโค
ยตาย
no ถอย
double kill เอาได้สามตัวกูได้สามตัวว่ะ
กระดูดิ solo queue ไอ้นี่อ่ะพี่ผม
โอ้
solo queue
กูสามตัว
ไอ้นี่อ่ะ carry อ่ะพี่คิดว่าไงวะมาจ้า
ลูกคิวอะไรวะ
meta อินเดียตอนนี้มันโหดขนาดไหน meta อินเดียมีคนอยากเล่นพี่
ไหน
นี่รอเพิ่งจบพี่ข้ามก่อน
มันมาดิมาก่อนมาก่อนไอ้เจมจะบึ้งยังไม่ได้สามป้อมเลยจบแล้วหรอ
ผมไม่ได้ตีมังกรตีป้อมอยู่พี
โอ่
โอ้
ใครไปมังกรวะ
พี่อ่ะพี่เป็นคนเอาพี่ก็ปล่อย
โอ้ กูไม่ได้ไปมังกรเลยเมื่อกี้กูยังไม่ได้มาตีมังกรเลยใครไปมังกรเนี่ย
พี่ปล่อยมังกรพี่โอ้ยดูดิ
กูไม่ได้ปล่อยกูไม่ตี
ตีพี่ปล่อยเมื่อกี้พี่ปล่อยโอ้ยเนี่ย
กูตีที่ไหนแล้ว กูไม่ได้ตี
พี่ปล่อยเป็นไง meta อินเดีย
กูมายังไม่ทันถึงเลยมันมั่วแล้วนี่ไงเหี้ย
มาจ้า meta อินเดียคือเก่งมากนะสามารถ solo queue ได้ทุกตัวนะที่บางๆ
มั่วแล้ว เฮ้ยมั่วแล้วกูไม่มังกรเลย
เฮ้ยผมอันไอ้ผมที่สองได้ไงวะเชี่ยผมโหดขนาดนี้
อ้าวมึงมีสองแล้วกูต้องรีวีไอ้เจมส์กูยิงไปเท่าไห้ร่มึงดู
โอ ไม่ได้แล้วเสียหายแล้วไอ้เชี่ย
มันเรื่องปกติ
meta อินเดียโอ้โห
เนี่ยมึงดูนี่มันเรื่องปกติกูต้องมีวีอยู่แล้วใช่ป่ะ
ดูดิ โอ้และดู support damage 120,000กูอย่างเชื่อเลย
มันเรื่องปกติกูต้อง MVP อยู่แล้วใช่ไหม
โอเคให้ก็ได้ให้ก็ได้ให้ก็ได้